เส้นนี้นะครับจากซุ้มนะครับขีดมาที่ข้างแขนมีไหมไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องตินะเพราะว่าเป็นในพิมพ์อยู่แล้วเห็นไหมจะมีร่องรอยอย่างเงี้ย นะครับ เหมือนเป็นเงาตามขอบเลยถ้าท่านได้ดูนะในรายละเอียดในร่องนี่นะ นะครับเขาจะมีรายละเอียดเนี่ยอย่างตรงนี้มีหัวงานตะไบเกือบเต็มนะครับสุดสุดก้นเลยนะครับแล้วเกือบเต็ม เทียบให้ดูโดยเติ้ล ท่าพระจันทร์นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สองนะขออนุญาตพูดถึงเหรียญนี้แล้วกันครับเหรียญเจ้าสัวสองหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับอ่าแต่รุ่นสองเนี่ยนะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่เจือนะออกปีสามห้านะครับอ่าแต่ต้นแบบก็คือหลวงปู่บุญรุ่นแรกนะครับอ่าทีนี้เนี่ยนะครับ นำเรียนท่านไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ของการเทียบพิมพ์นะครับ ถ้าท่านอยากพิจารณาในข้อพิจารณาเรื่องเก๊แท้เนี่ยนะครับแบบเป็นเดี่ยวๆแล้วพูดแบบเจาะลึกเนี่ยให้ท่านไปดูในคลิปที่ผมได้ลงไว้นะครับนี่เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับก็จะเป็นลิงก์ที่ผมพูดถึงเรื่องเก๊แท้ให้ท่านได้พิจารณานะครับอ่าท่านดูคลิปนั้นเสร็จมาดูคลิปนี้ต่อนะครับคลิปนี้จะเป็นการเทียบพิมพ์นะนะครับเชิงลึกนะครับอ่ะนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ เรามีโอกาสได้เทียบแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเทียบดูอะไรบ้างนะครับมาดูกันฮะนะครับท่านดูนะในตำแหน่งของด้านบนนะครับตรงนี้จะฉลับ นะครับเนื้อเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดนะแต่ฉลับด้วยเหมือนกันนะท่านได้ดูองค์จริงนะครับเห็นไหมเขาจะฉลับ ป้านหน่อยเห็นไหมปึ๊บนะครับอ่านะครับแล้วเส้นที่ผมบอกนะครับ เส้นนี้นะครับจากซุ้มนะครับขีดมาที่ข้างแขนมีไหมเห็นไหมมีไหมอ่านะครับ ที่หัวไหล่นะครับประทานโทษเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ชัดยิ่งขึ้น ที่หัวไหล่นะครับจะมีหลุมตรงนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องตินะเพราะว่าเป็นในพิมพ์อยู่แล้วเห็นไหม เห็นไหม นะครับอ่าเห็นไหมอ่า มีเหมือนกันนะครับอ่า นะครับ ตุ่มตรงกลางที่บัวเห็นไหมตุ่มตรงกลางที่บัวนะครับมีเหมือนกันนะครับอ่านะครับ เพราะพระใช้แม่พิมพ์เดียวกันนะท่านดูนะ แล้วนี่นะได้เทียบนะท่านเห็นจุดเม็ดนี้ปะ จุดเม็ดนี้ปะ อ่านะครับ พิมพ์แท้มันต้องมีเหมือนกันนะนะครับเป็นหล่อฉีดแบบนี้ตำแหน่งจะตรงกันเลยเห็นไหม นะครับด้านล่างฟอร์มฉลับไปอย่างนี้นะครับเนื้อเงินก็ฉลับเหมือนกันนะครับ อ่า จุดถัดมานะครับที่เราจะพูดถึงคือด้านหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปด้านข้างกันนะขออนุญาตไปด้านหลังก่อน นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ผมมักสังเกตว่าช่วงขอบอย่างเงี้ยนะครับจะมีร่องรอยอย่างเงี้ย นะครับ เหมือนเป็นเงาตามขอบเลยนะครับ เห็นไหมเนื้อเงินจะเห็นชัด นะครับเนื้อเงินจะเห็นชัด นะครับนวะองค์นี้ไม่ค่อยมีมีน้อยมีแค่แถบนี้นิดเดียวนะครับแต่จริงๆเนี่ยองค์ชัดๆจะจะขึ้นแบบนี้เลยนะ นะครับอ่าก็ใช้พิจารณาได้นะจริงๆองค์เนื้อเงินมี องค์นวะไม่มีนะครับถามว่าเก๊เลยไหมไม่นะนะครับเราพิจารณาจุดอื่นเพิ่มเติมได้ครับ เราพิจารณาจุดอื่นเพิ่มเติมได้ครับนะครับท่านดูที่ปลายตัวอักษรหัวปลายตัวอักษรเห็นไหม แหลมแหลม เห็นไหมแหลมแหลม นะครับ เห็นไหมแหลมแหลมนะครับแล้วท่านได้ถ้าท่านได้ดูนะในรายละเอียดในร่องนี่นะ นะครับเขาจะมีรายละเอียดเนี่ยอย่างตรงนี้มีหัว คำว่าอะเนี่ยเห็นไหม ข้างในร่องเนี่ยมีหัวมีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันนะครับถามถึงว่าเอ้ยเก๊ถอดมันต้องติดเหมือนกันมันติดนะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับนะครับท่านพยายามดูองค์รวมนะครับอ่ะแล้วก็โค้ดนะครับโค้ดนวะจะตอกนี่แนวตั้งขวามือด้านบนนะครับ ตรงอักษรคำว่าตินะครับตรงนี้นะชาลีตินะครับตรงคำว่าตินะครับส่วนนวะจะตอกไหลใต้คำว่านะนะครับเป็นแนวนอนแล้วก็ถ้าเป็นทองแดงจะตอกใต้คำว่าติตรงนี้เป็นแนวนอนเหมือนกันนะครับอ่ะ ตรงนี้เนี่ยผมพูดไปเนี่ยนะครับหน้าหลังเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวดูด้านข้างนะด้านข้างเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการพิจารณาของของเจ้าสัวรุ่นนี้นะอ่ะโทษนะครับเราเริ่มที่ด้านบนกันเลย นะครับโอ้นี่นี่มีค่าแป้งเดิมๆอย่างนี้ดีมากนะครับดีมากในการพิจารณาเริ่มนะครับที่หูเหรียญตรงเนี้ย นะครับ เขาจะมีเม็ดงาอย่างเงี้ยเม็ดหนึ่งเป็นหลุมลงไป โอ้โหชัดขึ้นเลย นะครับ อ่านะครับเห็นไหมเม็ดงาที่หูเหรียญเห็นไหม อ่านะครับ แล้วก็เม็ดงาที่ด้านข้างเห็นไหม นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านพิจารณาดูดีๆเนี่ย นะครับ ในภาพรวมเนี่ย เวลาเราพลิกด้านข้างมาเนี่ยเราจะเห็นรอยตะเข็บ ด้านข้างเห็นปะผ่าครึ่ง นะครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างได้นะต้องดูรวมๆนะครับอาศัยประสบการณ์นะพวกนี้เห็นไหมตะเข็บจะวิ่งยาวลงมาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะ นะครับ จะมีเหมือนรอยคูดๆอย่างเงี้ยนะครับคูดๆอย่างเงี้ยนะครับด้านข้างเห็นไหมมีเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนองค์ที่ไม่มีมีนะผมผมก็ไม่อยากให้ยึดนะแต่ผมให้ดูภาพรวมนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นเทคนิคพิจารณาเบื้องต้นอยู่แล้วอะนะครับอาศัยอย่างเดียวคืออาศัยอะไรรู้ไหมอาศัยประสบการณ์นะครับอาศัยความช่างสังเกตเพิ่มเติมของท่านนะครับตรงนี้ผมแนะนำเป็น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 วิธีพิจารณาที่ใช้ได้จริงนะครับแต่ต้องอาศัยประสบการณ์ในการพิจารณาเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะมาดูงานตะไบ นะครับอย่างเงี้ยงานตะไบเกือบเต็มนะครับสุดสุดก้นเลยนะครับแล้วเกือบเต็มเขามักจะเว้นช่วงนี้นะครับบางองค์ก็เว้นอยู่ช่วงนี้นะครับมีแต่ตรงกลางบางองค์มีแต่ช่อก็มีนะครับนะครับถ้าท่านเห็นบ่อยๆท่านจะจำได้ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับเห็นไหมแต่ตรงนี้ให้ท่านจดจำอะไรได้จดจำร่องเบอร์ได้เบอร์ที่ใช้ตะไบได้นะครับสำคัญนะครับยังมีร่องของการผ่ากลางอยู่เลยนะเห็นไหม เห็นไหม ร่องของการผ่ากลางที่องค์นวะเนี่ยเห็นไหม นะครับอ่า ถัดมานะครับอ่าเดี๋ยวเราพลิกดูด้านขวาแล้วเดี๋ยวเราจะจบซีรีส์ของการ เทียบให้ดูนะ นะครับอ่าเห็นไหมยังมีร่องรอยของตะเข็บกลาง วิ่งมาทั้งสององค์เลย ทั้งนวะทั้งทองแดงอ่ะมาถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญต้องแวะ ไม่แวะไม่ได้ตรงนี้จะเหมือน โอ้เนื้อเงินดันไม่ค่อยชัด นะครับอ่ะท่านดูนวะแล้วกันนวะเนี่ยท่านเห็นเหมือนเขี้ยวไหมรอยเขี้ยวกัดนะครับสองจุดรอยเขี้ยวที่หนึ่งรอยเขี้ยวที่สอง นะครับรอยเขี้ยวบนเนี่ยจะเป็นแบนๆเม็ดๆเห็นไหม จะเหมือนหยดน้ำอันนี้ก็มีนะแต่มันตื้นนะครับผมถึงบอกว่าอย่างเงี้ยพอไม่เจอเนี่ยนะครับถ้าท่านแบบว่าไม่ได้มีประสบการณ์เยอะท่านเห็นเอ้ยไม่มีหรือมีแล้วมันตื้นเบอร์ท่านจะไปปรับว่าเก๊ก็ยังไม่ได้นะครับต้องใจเย็นๆนะพิจารณาผ่าเครื่องเนี่ยนะครับ อ่ะอันนี้เห็นไหมเป็นรอยเขี้ยวงู นะครับนวะจะชัดหน่อยนะครับเนื้อเงินไม่ค่อยชัดแต่มี เห็นไหมอ่าแต่เราดูด้วยองค์รวมเนี่ยนะครับ สิ่งใดที่ควรมีเนี่ยเนื้อเงินก็มีเกือบจะทั้งหมดอาจจะด้วยสีด้วยนะครับที่ดูแล้วสะท้อนไม่ชัดเจนก็พูดกันจบไปแล้วนะครับนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านข้างด้านก้นนะครับ วิธีพิจารณาเบื้องต้นเป็นยังไงเทียบแล้วตำแหน่งเป๊ะมากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> ในส่วนที่จะพูดถึงนะครับก็คือบางทีเนี่ยท่านดูแล้วเอ๊ะเนื้อเงินดูไม่ชัดอาจจะเป็นด้วยแสงสีที่ผมส่องเนี่ยนะครับ มันก็มีผลนะครับเพราะเนื้อเงินมันขาวมันสะท้อนมันอาจจะทำให้ดูตื้นนะครับแต่จริงๆถ้าท่านได้ส่องจริงเนี่ยมีแน่นอนนะครับลักษณะความคมชัดลึกนะครับขององค์พระเนี่ยผมบอกเลยว่าสำคัญทั้งหมดนะครับในการพิจารณานะครับตำแหน่งพวกนี้ละเอียดอ่อนนะครับใช้การช่างสังเกตท่านมีพระแบบนี้หรือพระอย่างอื่นนะครับอยากจะปล่อยนะครับไม่สะสมแล้วเลิกดูแลแล้วไม่มีใครสืบทอดนะครับย้ายบ้านเป็นศาสนาเติ้ล ท่าพระจันทร์ยินดีรับเช่ามีพระแบบนี้ส่งมาได้ที่ ไลน์ แอดเติ้ลสามหก ไลน์ แอดเติ้ลสามหก เติ้ล ท่าพระจันทร์ยินดีบริการครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเลยครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ เทียบให้ดูโดยเติ้ล ท่าพระจันทร์ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
เงินหมื่นเงินแสนรอท่านอยู่นะครับ ถ้ามีพระแบบนี้อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดส่งรูปมาได้ที่ไลน์และทุกช่องทางการติดต่อ เติ้ล ท่าพระจันทร์ยินดีบริการ ขอบคุณทุกการรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และพบกันใหม่ สวัสดีครับ